สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องอาตี๋ลูกชาวนานะครับผม พา มาเบิ่งงานครับเหมางาน ทีมงานนายแท็กครับ
ก็ให้นี่ให้
หน้าหล่องนะครับ สีแปลงเป็นไห้เดียวนะครับสามไห้
ปั้นแค่ ไรโรด
มาเบิ่งกันครับว่าสิได้ราคาเท่าไหร่
ถ้าเราลองนั่นลงมามันยังหลายอยู่ บ่มีเงิน
มีเอียนอยู่บ่พ่อนี่
อ้าวตัวนี้ก็บ่ฮู้ ไอ้ตัวนี้แล้วอยู่
มันเข้าเจ้ามาขุดแบบนั้น
เอารถไถมาต่ำ
จะเอาเปื้อเปื้อดิ
เครื่องงามเนาะ
ความสุดแดงกันบ่
เออนั่นเด้
เดี๋ยวต้น
ให้เดียวกันด้วยมันเลย
เราลงมาเราว่าราคาว่าเขาอะไร
เอาลงมาให้เป็นให้เดียวยาว
เออเออ
เฮ็ดเฮาเฮ็ดแต่มันเดียวเทื่อเดียวโลดนะมันจะบ่ได้ว่าจงแบบหลองไว้
แม่นอยู่ตัวนั้นก็เป็นนั้น
มันเป็นให้เลี้ยงกับเฮ็ดง่ายพอ
เออเออ
ใหม่เป็นใหม่ลงเต่า
ลงให้เพิ่นก่อนที่เตาก็ได้
เขาก็ดูดไปความไปข้างใน
เนาะพ่อเอาลงเตาก่อนก็ได้วะ มันน่าเป็นแถวนะครับนี่เนาะตัวนั้นคนละเจ้าบ่ครับ
ฮะ
ตัวนั้นเจ้าเดียวกันอยู่บ่
เดียวกันของลูกสาวนี่นี่ที่เห็นให้เขา
โอ้ โอ้แปลงไว้ให้ลูก
เออก็มันเขาก็ยืนหน้า เขาอีก ไม่เห็นมันนี่บ่ ว่าราคาเบิ่ง ทางใดต่ำทางใดสูงทางนั้นต่ำบ่คือทางใดสูง
ทางผิดแล้วสิสูงกว่า
ทางที่สูงเนาะ
ปล่อยมาพุ่นปล่อยมาพุ่น
มันขอนให้ให้ต่ำพุ่นนี่ครับ
เออ
ถือได้ดินมา
โอ้ยไล่มาแตะถมนี่ก็พอหรอคือว่า ที่ว่ามันสิถูก
เลยเลยใช้คู่น้องสาป่ะ
เออ
เสริมเสริมผู้น้องสาเสริมออมมันเลย
เออ
เดี๋ยวไปหันเลาะไปหัน
หมอว่าใครเฮ็ดไปเฮ็ดหน้าเฮาเด้อ
ตัวนี้นะครับเสียลงเป็นไห้เดียวนะครับ ครับอยู่ผลซ้ำให้นะครับ เป็น หน้าหาให้นะครับเพชรเป็นไห้เดียว เบิ่งกันครับว่าสิได้ราคาอยู่จักบาท ทีมงานนายแท็กครับผม ผมมองหน่อยวะนี่
เอาลองได้ดิ
พวกหล่อง ต้นคือว่าตัวมองหน่อยแล้วพอ
ตัวนั้นม่วงน้อยนะ
คือกันครับ
คือแหละ
หน่วยหลาย
วันตัวเดียวกัน
มันล่มมามาเห็ด
ต้นปลูกต้นยูคางามไปพี่
ว่าเอาโลดเฮาก็สิต่อดอกเออ เอาโลด เอาวางหันเอาซื้ออันนั้นล่ะตัวนั้น
คือปอกมาหั่นบ่ครับ
อือซื้อปอกลงมาโลด อันมันดินลายก็จุ่มใส่อัน
แล้วมันตีขาให้ลงมาเนาะ
เออนี่ขาให้นั่นละลาย ว่าเอาโลดเฮาก็สิต่อดอก ว่าหลายหลายเฮาก็บ่
เอออย่าสิว่าซ้ำเลย คันสิเว้าเพื่อต่อมันก็บ่ได้มันก็สิเป็นเพื่อนโพด
สำเราเฮาอยู่เลย
มันหลายก็สิบ่เอาให้นั่นลง สมมุตินะก็สิเฮ็ดจังนี้ ก็สิเฮ็ดอีกอยู่อยู่พุ่นคัน ให้นั่น
ต้นอะไรอีกเจ้าหนึ่งบ่ครับ
เจ้าเดียวนี่แล้ว
แต่แบ่งไว้แบ่งให้ลูกซื่อๆบ่
เออ
ฟังผม
เออตอนนั้นก็ของอีแต้มมันแล้วแหละอีแต้มมันแล้วแล้ว เฮ็ดแต่ของอีแต้มตั้งแต่ข้าวตะกี้
อีกสองปีได้ตัดได้เนาะต้นยูคา สองปี
คิดให้มันคักมันยังบ่ลุบ บ่อยากให้ลุบ
มันพอดีแล้วพอ
เออ
มันอยู่ได้ทั้งสองทางล่ะ
เออ
ปลูกหัวปลูกสวนครับ
ควรต้องมันมันก็จำได้
อันนี้กันนี้ มันวางสี่พันหาเป็นไง
ก็เอาโลด
ว่าหมองเฮ็ดด้วยคันสิเว้าห้าพันมันเว้าเพื่อตัวบ่เป็นนั่นนะ
เออก็เอาโลดแล้วสิแถมให้ดอกจังหน่อย
เออ
ครับจังว่านั่นนะคันสิว่าห้าพันนี่มันเพิ่น
เออ
อยากสูงวะ
จักสิเว้าจังไดนั่นนะ
บอกตัวเขาบอกว่ามันได้เฮ็ดกันโลด <laughs> มัน
เว้าหมองมันได้เฮ็ดกันโลด
เออ
จะง่าย
มันเว้าเพื่อมัน
เอาวางเลยละ
ครับแต่ว่าสมควรอยู่ตัวเนาะครับซำนี้เนาะ
เออเออเอาให้โลดห้าพันโลด
ครับ ครับ
อืม
ครับ
บ่เป็นหยังเอา
ครับ ถูกไหมมันก็สิไล่ให้นั่นล่ะลุงครับก็ดี
อืม เออเออเออ
คันสิว่าห้าพัน
ให้ให้ห้าละเอา
ห้าพันเนาะครับเนาะครับผมครับผม
อืมห้าโลดบ่ต้องต่อบ่ต้องหยัง
ครับผมครับ
เออ
แต่พอดีผมสิเขามาเฮ็ดให้มื้อนี้ล่ะ
เออ เอาละเท่านั้นล่ะสัตว์
ครับผมแล้วผมอยากสิเขามาเฮ็ดให้
เออ
อ่าได้กันนะครับ
จังไดก็บ่เป็นหยังคัน
จบ
คันมีงาน
หาพันนะครับเพิ่น
พอดีละ
ให้
พอดีเอารถขึ้นมาจะไปไล่
ว่าสี่พันห้าเพิ่นให้หาพันนะครับ
มาให้เพื่อนนั่นล่ะ
หน้าหาให้เฮ็ดเป็นให้เดียวครับเสริมคันคู่น้องสานำนะครับผม
พอดีว่าผมออกมานี่ละ นอนอยู่พุ่น
เออ
มันขึ้นมาย่านมันสวย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพื่อที่ส่งเมียแล้วก็สองโมงเพื่อที่ขึ้นมามันก็สวยย่านบ่เห็นกัน
อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับตอนทำงาน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ